เครื่องยนต์ Golden Bow 155 พัทค่ะ แล้วก็โครงนก NT16 ค่ะ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะวันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดขอนแก่นนะคะ เดินทางมารับพี่นกใหญ่นะคะ 16 หางยาวนะคะ เฟืองเกียร์ใหญ่นะคะ ตัวนี้ ล้อใบ5วง 30 นะคะ แล้วก็เครื่องยนต์ 155 New Part ค่ะ ตัวเครื่องยนต์ก็รับประกัน 1 ปีนะคะสำหรับเจ้าโครงก็รับประกัน 1 ปีนะคะ ตัวนี้ช่างกำลังจะติดตั้งให้ลูกค้านะคะ ติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ ทดสอบระบบแล้วก็ลองนะคะ ลูกค้าสนใจนะคะ เครื่องยนต์ใหม่นะคะ แล้วก็ สนใจ โครงตานกนะคะ ร้านเราจัดจำหน่ายครบวงจรเลยอุปกรณ์ทำนานะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็นำรถมาใส่กลับเองนะคะ ราคาโครง NT16 อยู่ที่นะคะโปรโมชั่นเลยรับเองอยู่ที่ 48,000 บาทนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเจ้าโครง Golden Bow 155 New Part นะคะ ถ้ารับไปครบเซตแบบนี้ก็ 31,500 นะคะสำหรับตัวเครื่องนะคะ นี่เราก็มีบริการจัดส่งได้ทั่วไทยเลยนะคะ อันนี้เติมน้ำมันเกียร์เติมน้ำมันโซล่าก็ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการ ขับทดลองกันนะคะ เดี๋ยวเอาไม้ออกนะเคลียร์พื้นที่ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เป็นตัวแทนจำหน่ายโครงตานกแล้วก็เครื่องยนต์โกลเด้นโบนะคะ ตัวนี้ก็มีงบ ลูกค้าก็ 31,500 นะคะสำหรับตัวเครื่องสำหรับตัวโครงก็ 48,000 นะคะ มองหารถไปย่ำนานะคะ ก็ เครื่องยนต์โกลเด้นโบร้านเราก็เป็นตัวแทนนะคะ มีการรับประกันให้ 1 ปี สวยๆ เท่ๆ แบบนี้เลย คุณพ่อเดินทางมาจากจังหวัดขอนแก่นนะคะ ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะ คุณพ่อเดินทางมารับ
เยี่ยม
มาจากบ้านไหนพ่อ
จากบ้านคุยเชือกครับ
เมืองคุยเชือกกูทอง
ตำบลหนองบัวอำเภอโกสุมพิสัย
โอ FC ตัวจริงนะคะ คุณพ่อเดินทางมารับ ถอยไปหยกๆเลย ราคาเกือบแสนนะคะ รวมอุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ ตัวนี้ ลูกค้าสนใจอยากได้รถไถเดินตามไปย่ำนานะคะ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ก็
ถ้าใครสนใจติดต่อได้นะครับ
จ้า จ้าสนใจติดต่อแนะนำให้ในเด้อคุณพ่อ
ครับผม
บ้านคุยเชือกเข้ากะลูกค้า FC หลายอยู่
ครับ
ใช้ดีบอกต่อนะพ่อเนาะ
ครับผม
คุณพ่อ สิเอาไปย่ำนานะคะขอบอกเป็นภาษาอีสานนำเอาไปย่ำนาลงนาเลย รอบสามหมานคักขายเข่าแม่นบ่พ่อ
หมานอยู่ครับ จนได้ออกรถคันหนึ่งพุ่นละ
<laughs>
หน้า10ไร
หมานคักเลยแม่นบ่
หมานคักจนได้รถเป็นคัน
<laughs> มาถอยโกลเด้นโบแล้วก็โครงนก NT16 ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่อุดหนุนร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์
พอใจร้านนี้หลายก็เลยมาซื้อ
จ้าโอ้ขอบคุณในหลายๆพ่อขอบคุณในหลายๆดูแลกันไป1 ปีพ่อวันที่นี่ ประกันมีให้จ้าสงสัยอิหยังกะโทรมาติดต่อสอบถามได้เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
จ้าขอบคุณพ่อหลายๆเลยจ้า คุบย่ำนานะคะ มีจัดจำหน่ายนะคะ ทั้งปืนใหญ่คู่นะคะ แล้วก็แบบบูทนะคะ พวกไม้เทือก พวกชักล่องนะคะ ดูบรรยากาศ ทีนี้เราจะไปขึ้นรถนะคะ ตัวนี้ คุณแม่เจ้าของรถบอกว่าดูทุกเช้านะคะ วันนี้เลยตัดสินใจมาซื้อที่หน้าร้านนะคะ โอ้นั่งทานกาแฟอยู่มุมนู้นนะคะ บรรยากาศแดดมากเลยร้อนแดด
แข้งคือเสีย
เบิ่งทุกมือแม่นบ่แม่
โอ้ยก็เบิ่งยามลุกขึ้นมาแน่ก็อยากเบิ่งละ
<laughs> FC ตัวจริงเนาะตอนนี้
คิดว่าอยากได้ก็ได้มาก็เบิ่งไปจั่งซั้นล่ะ
จ้า
ถูกใจก็ได้มา
ถึงใจมากเลยได้จัดสุดใหญ่ไปเลย
จ้าเห็นฮอดร้านเออจ้าเห็นฮอดร้าน
จ้าขอบคุณแม่หลายๆเด้อจ้าเด้อที่อุดหนุนลูกสาวขอบคุณแม่หลายๆลูกค้าสนใจโครงตานกนะคะโครงมุ้ยเล้งบางนาเครื่องยนต์โกลเด้นโบนะคะ
ค่ะ
หรือจะเป็นคูโบต้านะคะ ก็มาดูที่หน้าร้านได้เลยนะคะ ร้านเรามีการรับประกันให้ทุกตัวค่ะ มีบริการหลังการขายแน่นอนนะคะ นี่หน้าร้าน ลูกค้าสนใจอยากสั่งซื้อออนไลน์ค่ะ สั่งซื้อได้ที่เบอร์ 0979712677 นะคะ ดูบรรยากาศนะคะ ไปรอบๆ ดูบรรยากาศไปด้วยกัน
พี่แค่นั้น
อันนี้เอาเมื่อน้ำเด้อพ่อ เพื่อได้ใส่ จ้ะ ล่างมูนี่แม่นเบิดกุญแจ นี่ใส่ละชุดกุญแจ นี่ก็
ปวดเส้นล่างเลย
เพิ่งเข้าร้านนะคะ พี่โอขอเสียงหน่อย FC ถามหา คุณเก๋ถามแป๊บนึง จ้ะอันนี้ก็ ร้านเราก็ จัดจำหน่ายนะคะ เครื่องยนต์แล้วก็รถเดินตาม รถแทรกเตอร์ค่ะ ลูกค้าสนใจโทรสอบถามได้ เก็บกลับบ้านน้ำเลยเด้อพ่อเด้อ
ครับ
เพื่อได้ใส่ อันนี้ก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะ เบอร์โทรเบอร์เดิมนะคะ 0979712677 ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ มาดูหน้าร้านนะคะ เรามีรถ PEM นะคะ รถ PEM ตัวนี้ 85,000 นะคะ มีโรตารี่ปั่นดินให้ด้วยได้เลยนะคะ ลูกค้าที่มองหารถ PEM ไปใช้ ปั่นสวนปั่นนานะคะ ทำนานะคะ ตัวนี้จะเหมาะสำหรับนาแห้งนะคะ นา นาแห้งหรือว่าทำสวนทำที่ต้องใช้โรตารี่ปั่นค่ะที่ไม่หลุมมากก็จะเหมาะเลย ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ป้ายสีแดงแบบนี้ ค่ะ มาดู บรรยากาศร้านก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สมคิดการค้า
ไปมา ลงแล้วมาเลย